ติยาในเมื่อองค์หญิงอายุ ยังไม่หมดอายุไข ก็คงจะช่วยได้จะพาอกควักใจ ให้กับหงฟ้าและกาขาวได้มีจิตดวงเดียวกัน บัดนั้นรัว
และผู้มียานวิเศษ ก็ฟักอารมณ์ใจขององค์หญิงขัตติยามาผ่าแบ่งครึ่ง แล้วก็ให้หงฟ้าไปหนึ่งครึ่ง
เพียง
อีกครึ่งหนึ่งให้กับกาขาวไว้
เห็นไหมเห็นไหม
เหมือนเวรกรรม ทำ
เป็นไปได้ยังไงอะ สุดยอดเลย หลวงพ่อ
อ้าวไม่ใช่ธรรมดาล็อกหลวงพ่อนะ ใครละไม่ใช่ของฉันแน่ละ
เอ่ยดังเทวา เอ่ยมาประสิทธิ์ ให้ชีวิต ของข้า ไม่อาสัน
นมัสการด้วยเจ้าค่ะ
เจริญพรทโยมนะ
นมัสการด้วยเจ้าค่ะ
อืมเอาละไม่หงฟ้าและกาขาว ในเมื่อฉันชุบชีวิตเธอเข้าไว้ เก็บเขาไว้ให้ดีนะ ไปมอบให้กับราชโอรสของเจ้า ที่สูญหายไป ฉันคงจะช่วยได้เท่านี้แต่จำไว้เถิดว่า ไม่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นราชโอรส อย่าได้บอกเป็นเด็ดขาด ว่าเราเป็นใครยังไง แม้ถ้าเกิดว่าบอกไปแล้วอายุไขของเจ้าจะสั้นลงนะลูกนะ
เป็นความจริงหรือเจ้าค่ะหลวงตา
ทำตัวแบบประยุทธ์ไปเลยลูก
ทำยังไงเจ้าค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะ
อย่าไปยุ่งเหอะ
ตามหาราชโอรสของเจ้าให้เจอ และพาไปหาพ่อ
เจ้าค่ะหลวงตา
ในเมื่อหาพ่อเขาได้นำลูกกลับมาหาหลวงตาหลวงตาจะชุบชีวิตองค์หญิงขัตติยาซึ่งเป็นร่างของเจ้าให้ฟื้นคืนมานะลูก
จะรีบกลับมาหลวงตาต้องมีชีวิตอยู่รอนะเจ้าค่ะ
โอ
นั่น้น่ะสิเจ้าค่ะ
สัญญาอาเลยว่าอย่าไม่ยอมเป็นเหยื่อพระง่ายๆนะ เออ
เจ้าค่ะหลวงตา
โชคดีนะลูกเจอราชรถแล้วพาไปหาพ่อของเจ้านะลูกนะ
เจ้าค่ะ
หงฟ้าจะทำตามคำที่หลวงตาสั่งเอาไว้เจ้าค่ะ
กาข่าวก็
อืม
ลาเจ้าค่ะหลวงตา
เช่นกันเจ้าค่ะ
คนไหนก็ได้เลยเนี่ยไม่จู้จี้เลยเนี่ยสวยทั้งคู่ โชคดีนะลูกนะ เดี๋ยวเอ้ย
ครับ
พาร่างองค์หญิงขัตยาไปเก็บเขาไว้
ได้เลยขอรับ
ว่าหงฟ้า
กาขาว
ไป เราไป
เราคงถึงคราว มีเคราะห์
เพราะกรรมเก่า มากุมเกาะ ช่าง เฉพาะเหมาะแมง
มาสิ้นยศ หมดสบายอีกทาง ดวงใจถูกแบ่ง มากลายเป็นนก นรกแกล้ง เวรกรรมมันแซง เราแซง
เคยเป็น มนุษย์สุดสวย พร้อมไปด้วย ความสุข เดี๋ยว นี้ ต้องเศร้า คราวคลุก มีความทุกข์เครียดเคร่ง
พอมามีลูกไกลตัว พอมามีผัว ไกลตา ขาดที่ อาศัยไขว่คว้า เหมือนเรือคลาดท่า ลอยเคว้ง เราสะดุด ใจสุดจะเอื้อม
คิดแล้วก็เอื้อมตัวเอง
แม่หงฟ้าและกาขาว จงรีบไปช่วยราชโอรสที่ไอ้โม่งดำและไอ้โม่งแดงเอาไป แล้วก็อย่าลืมเสียแล้ว แล้วพาพ่อเขามานะลูกนะ
เจ้าค่ะหลวงตา
หลังจาก ปู่ชุบชีวิตให้กับนกทั้งสอง มอบ ดวงตาให้ไปคนละครึ่ง สั่งเด็ดขาดว่าเรื่องใดที่ไม่จำเป็นก็อย่าพูดเพราะถ้าพูดมาก ชีวิตจะสั้นลง เป็นหน้าที่สื่อสารให้พ่อกับลูกได้เจอกันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องรักษาชีวิตเอาเข้าไว้ วันใดนำพาราชรถกับผู้เป็นบิดามาพบกันให้รีบกลับมาพบปู่ปู่จะคืนชีวิตให้ ทั้งหงฟ้าและกาขาว ทั้งสองรีบบินออกจากสถานที่ มุ่งหน้าหาราชโอรสทั้งสองแล้วจะเจอหรือไม่ชมการแสดงกันต่อนะฮะหงฟ้ากาขาว ขอบพระคุณนะฮะสมทบทุนพระป่ามาอีกแล้วนะครับ น้องแอนน้องปอยลูกท่าเรือนะครับ สองพัน บาทนะครับ คุณสมชายคุณตู่มันธนา อีก หนึ่งพัน บาทนะฮะ
นี่สรุปฉันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย
และแล้วทั้งหงฟ้าและกาขาวก็สามารถช่วยชีวิตราชรถให้รอดพ้นจากอันตรายได้
ใครว่าสวยซะด้วย